พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม พิจารณาขันธ์ห้าแล้วเอาชนะความทุกข์ทั้งหลาย กิ่งไผ่โค้งในแจกันเปรียบเสมือนใบหน้าคน แจกันเปรียบเสมือนจมูก กิ่งไผ่สองกิ่งโค้งคือคิ้ว ปริศนาธรรมแฝงอยู่ที่ปากแจกัน ท่านได้รับธรรมะควรรู้ว่าไตรรัตน์ประการที่หนึ่งอยู่ที่ใด พยายามสร้างบุญกุศล ให้เหมือนน้ำเต็มแจกัน ทะเลอันกว้างใหญ่ก็เหมือนโลกนี้ คนเราเวียนว่ายอยู่ในทะเลทุกข์แสนนาน เคว้งคว้างอยู่ ได้ร่างเกิดมาในโลก ก็หลงติดอยู่ในรูปลักษณ์กับกายเนื้อจอมปลอมนี้ ดอกไม้มีวันร่วงโรยลง กายเนื้อก็เช่นกัน มีเกิดย่อมมีดับ ชีวิตนี้เสมือนความฝัน ภาพลวงตา ทุกท่านจะหลงติดอะไรอยู่ในโลกนี้ บัดนี้ได้รับวิถีธรรม ได้รู้ประตูสวรรค์ จิตพุทธะแฝงอยู่ที่กลางภูผา คำเหล่านี้ล้วนแฝงปริศนาธรรมทั้งสิ้น เมื่อทุกท่านรู้หนทางแล้ว จงเปลี่ยนทิศทางเรือเข้าสู่ฝั่งธรรม ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด แล้วรีบช่วยพายเรือธรรม ออกจุดช่วยผู้คน ให้มารับธรรมะ ชีวิตเป็นเพียงชั่วคราว ทรัพย์สมบัติภายนอกนำติดตัวไปไม่ได้ นำไปได้เพียงบุญกุศลเท่านั้น เมธีทั้งหลายยังใหม่ต่อวงการธรรม ควรฝึกฝนและก้าวไปอย่างช้าๆ แต่ทว่ามั่นคงไม่หวั่นไหว บางคนเข้ามาด้วยความศรัทธา เมื่อยังไม่มีพื้นฐานธรรมดีพอ ถูกทดสอบแล้วก็ล้มลง ขอให้ทุกท่านบำเพ็ญแบบช้าๆ แต่มั่นคง พระอนุตตรธรรมมารดา ทรงเมตตาประทานธรรมะลงสู่โลก ธรรมะนี้เสมือนแสงตะเกียงที่สว่างไสว ทุกท่านยังอยู่ในทางที่มืดมน เมื่อมีแสงตะเกียงส่องนำทาง ก็สามารถเดินได้ถูกทาง ธรรมะเสมือนไม้เท้า มนุษย์เปรียบเหมือนผู้มืดมน ถ้ามีไม้เท้าคอยนำทางให้ ก็จะเดินได้อย่างมั่นคงในทะเลมืดมิด เหล่าเรือประมงก็ได้อาศัยไฟจากประภาคารส่องแสง ทำให้ไม่หลงในทะเล บัดนี้ได้รับธรรมะแล้ว ต้องตั้งใจศึกษาบำเพ็ญ จงยึดสายทองเป็นทางขึ้นสู่เบื้องบน คนเราเมื่อเจ็บป่วยก็เฝ้าแต่หายามารักษากายเนื้อ แต่จะมีสักกี่คนที่คิดจะบำเพ็ญธรรม รักษาจิตญาณ คนเราเมื่อตายไป ทรัพย์สินภายนอกมิอาจนำติดตัวไปได้ ได้แต่ทิ้งยศศักดิ์และทรัพย์สินไว้ในโลกนี้ เราเชื่อว่าเมธีทุกท่านเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ แต่ยังหลอกตนเองอยู่ เราขอเตือนว่าถ้าช้าเกินไปจะไม่ทันการ มีกายเนื้อให้รีบบำเพ็ญธรรม การกระทำใดๆก็ตาม จะต้องมีการเตรียมการ ดูเหล่านกน้อยยังรู้จักซ่อมแซมรัง และรู้จักออกหาอาหาร เมื่อมีลมหนาวพายุฝนมา ก็รู้จักปกป้องตนเองให้พ้นจากพยันตราย ดูอย่างคนหิวน้ำจนทนไม่ไหว จึงเริ่มขุดบ่อน้ำ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว จงลองพิจารณาดูว่า เราโตมาจนป่านนี้ ได้สร้างบุญกุศล หรือฝึกจิตตนเองมากเพียงไร ใครจะรู้ว่า วัยหนุ่มสาว หรือแก่ชรา เมื่อใดจะจากโลกนี้ไป หากไม่รู้จักบำเพ็ญ เมื่อถึงวันนั้นแล้ว ร่างกายนำไปไม่ได้ บุญกุศลก็ไม่มีติดตัวไป มีแต่โลภ โกรธ หลง ทำให้เกิดอวิชชามากมาย เราต้องอาศัยศีล สมาธิ ปัญญา มากำราบ บำเพ็ญบารมี บำเพ็ญปรมิตาหก พิจารณาขันธ์ห้า แล้วเอาชนะความทุกข์ทั้งหลาย อาศัยการถือศีลบารมี มากำราบมารแห่งความอยาก กิเลส ตัณหาต่างๆ อาศัยการให้ทานบารมี มากำราบมารแห่งความตระหนี่ถี่เหนียว อาศัยขันติบารมี มากำราบรักษามารแห่งโทสะ ความโกรธ อาศัยสมาธิบารมี มากำราบรักษาจิตที่สับสนวุ่นวายทั้งหลาย อาศัยวิริยะบารมี มากำราบมารแห่งความเกียจคร้าน อาศัยปัญญาบารมี มากำราบรักษาจิตที่ไม่ดี ไม่เที่ยงตรง คิดในทางที่ผิด ถ้าเมธีต้องการจะปิดทางแห่งอวิชชา มีอยู่ทางเดียวคือ ต้องมุ่งมั่น เดินสู่ทางนิพพาน ต้องหมั่นตรวจสอบดูจิตของตนเองว่า ยังมีมารสิ่งใดหลงอยู่ แล้วใช้บารมีทั้งหกที่กล่าวมานำมาแก้ไข เรามักจะมองเห็นความผิดของคนอื่นอย่างง่ายดาย เมื่อมองเห็นแล้วก็สามารถบอกให้เขาแก้ไขได้ ถ้าความผิดของตัวเราเอง เมื่อเห็นแล้วยิ่งต้องรีบแก้ไขให้ถูกต้อง ถ้าหากรู้แล้วไม่แก้ไข ความผิดก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะเยียวยารักษา แต่คนส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นความผิดของตัวเราเอง มักจะเห็นแต่ความผิดของผู้อื่น การจะเห็นตนเองต้องอาศัยกระจกเงา จึงส่องเห็นตน จงเอาผู้อื่นมาเป็นกระจกเงาของตนเอง ดูว่าเขาเห็นเราเป็นเช่นไร หยิ่งยโส ดื้อรั้น หรือว่ามีโกรธ โลภ หลง ดูว่าคนรอบข้าง เขายิ้มให้เราไหม ถ้าเขาไม่ยิ้ม เราต้องถามตัวเราว่า ได้ยิ้มให้เขาหรือเปล่า ตั้งแต่บัดนี้ไป ควรเร่งแก้ไขตนเอง การมาฟังธรรมะ จึงไม่เป็นการเสียประโยชน์ เมธีทุกท่านรู้หรือไม่ พระอาจารย์จี้กงของท่านเหน็ดเหนื่อยใจเพียงไร ในการจุดช่วยคนทั้งโลก ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้มาช่วยเหลือในงานประชุมธรรมะ อาจารย์ของพวกท่านเหนื่อยเพียงไหน พวกท่านคงไม่รู้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์สุดสงสารอาจารย์จี้กงของท่าน หากท่านตั้งใจบำเพ็ญ ออกไปจุดช่วยผู้คน ก็จะเป็นการช่วยอาจารย์ของท่านได้